ที่นี่ตอนนี้เย็นเย็นที่เราเพิ่งออกมาจากป่า ไปธุดงค์กันมา4 วันนะ 3-4 วันเข้าไปย้อนรอยเขาเรียกย้อนรอยครูบาอาจารย์หรือว่าย้อนรอยธุดงค์ เราได้อะไรมาจากการธุดงค์บ้างการที่เข้าไปดูเข้าไปทำ กิจ ทางสงฆ์ ในหมู่ของพวกเราเข้าไปเยอะแยะท่านได้อะไรบ้างยินท่านตามมาดิ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเส้นทางแห่งการเดินธุดงค์ที่อาจารย์ได้เดินเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ง่ายเลย
ไม่ใช่
ทำไมถึงไม่ง่ายล่ะ
อย่างแรก
ในเมื่อใครก็เดินเข้าไปได้
เพราะทุกคนมีสิ่งที่ คิดว่าตัวเอง แน่แต่พอเอาเข้าจริงแล้วด้วยสิ่งที่ผมพบเจอ มันไม่แน่พอ
มันแน่ก็เพราะว่าเราเข้าไปเป็นหมู่มันเลยเกิดความแน่ แต่ถ้าเราเข้าไปโดดเดี่ยวเนี่ยการธุดงค์เนี่ยท่าน ข้าเข้าไปธุดงค์เนี่ย ข้าเข้าไปคือจีวรหนึ่งผืน สังฆติ <coughs> สบงก็คือชุดเนี้ยบาทใบหนึ่งย่ามใบหนึ่ง แค่เนี้ยรองเท้ามันก็ไม่ได้ใส่อย่างที่เราไม่ได้ป้องกันน้ำ <coughs> ไม่มีกรดไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีไฟเช็คเพื่อจะมาติดไฟ ให้ความอบอุ่นไม่มีธูปไม่มีเทียนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรทั้งนั้นอย่างที่เราเข้า นั่นคือการธุดงค์ท่าน ธุดงค์เนี่ยมันเข้าไปเพื่อไปทำอะไรรู้ไหม เพื่อไป ดูจิตใจเรา ไปหาเหตุหาผล หลายต่อหลายอย่าง <coughs> คราวนี้การธุดงค์เนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ยที่เราเข้าไปตรงนี้ เราต้องมาย้อนรอยดูว่า ถ้าเราเข้าไปคนเดียวในฐานะของแห่งข้าเนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ยังไง ขณะเรามีกองไฟที่จุดขึ้นมามันมีความหนาวเย็นเรานอนไม่ได้เลยท่านว่าไหม เราจะทำยังไง ถ้าไม่มีกองไฟที่จุดขึ้นมาสัตว์ป่าอย่างเช่นช้าง เสือหมีแล้วก็สัตว์ร้ายต่างๆไม่ทั้งงู และสัตว์ที่เราคิดไม่ถึงก็คือพวกตะขาบแมงป่อง มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านอีกนั่นมันเยอะแยะมหาศาลเราจะอยู่ยังไง นั่นคือการธุดงค์ อาหารที่ไม่มีเราเข้าไปอยู่อาทิตย์หนึ่งครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่ง เราไม่มีอาหารกินเราอยู่ยังไง อันนี้เป็นสิ่งเรียนรู้ท่าน งั้นการที่เข้าไปสู่ธุดงค์ได้ท่านต้องเตรียมตัวเตรียมใจของท่านให้ดีคือท่านต้องเข้าไปตายเข้าใจไหม หัวใจของข้าก็คือการเข้าไปสู่ธุดงค์ก็คือการเข้าไปตาย ตายไม่ตายคือใจพร้อมที่จะตาย ก็เหมือนกับว่าการมีชีวิตเนี่ยท่านต้องอยู่โดยการพร้อมที่จะจาก ทุกชีวิตจะต้องจาก แต่จากอย่างมีคุณภาพกับจากอย่างหมูอย่างหมูอย่างหมาจากอย่างควายอย่างไม่ได้ เวลาเข้าไปธุดงค์นะข้าถือว่าข้าได้บวชมาในเพศบรรพชิตนี้แล้ว ข้าเข้าไปตาย แต่ไม่ใช่ตายอย่างโง่ๆแต่ก่อนตายขอให้รู้อะไรที่มันสมภูมิหน่อย นั่นแหละ เมื่อเข้าไปตายเนี่ย พร้อมที่จะตาย เขาเรียกพร้อมจะเผชิญแม้ตายเราก็ยอมท่าน นั่นแหละศีลก็ไม่จำเป็นท่าน ความตายอยู่เหนือศีลท่านว่าไหม แต่ของพวกเราเนี่ยมันไม่พร้อมจะตายหรอกครับ เราต้องมีศีล การเข้าธุดงค์อ่ะท่านต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ท่านมั่นใจในศีลที่ท่านบริสุทธิ์ ถ้าท่านมั่นใจศีลที่บริสุทธิ์ ท่านจะต้องพร้อมจะตายด้วยเข้าใจไหม ข้าเข้าไปนี่ข้ามั่นใจในศีลที่บริสุทธิ์ศีลที่พิสุทธิ์ ถึงไหนถึงกัน นั่นแหละเข้าไปธุดงค์ไม่ได้เข้าไปหาความวิเวกนะท่าน เราไม่ได้เข้าไปหาความวิเวกท่านคิดว่าเข้าไปหาความวิเวกได้ไหม
ไม่ได้
นี่ถ้าเข้ามาตามป่าตามอะไรเงี้ยท่านหาความวิเวกของท่านได้คือไม่ กลเกลื่อนด้วยผู้คน อย่างนั้นน่ะ มันวิเวกที่จิตของท่านวิเวกที่ไม่ต้องการผัสสะกับผู้คนเพราะผู้คนทำให้ท่านเนี่ยมีปัญหา แต่การธุดงค์เนี่ยมันเป็นข้อธุดงค์วัด ทุตังคะในแปลว่าอะไรนะไม่รู้ธุดงค์ก็คือการเข้าไปกำจัดกิเลสในใจเรา เป็นข้อวัดอะไรต่างๆที่แกถืออะไรก็แล้วแต่ คราวนี้พอเข้าไปธุดงค์เนี่ยนะท่าน สิ่งที่ทำให้ข้าอยู่ได้เนี่ยก็คือ ข้าพร้อมที่จะเผชิญ ต้องถามใจตัวเราเองว่าเราพร้อมจะเผชิญหรือเปล่า พร้อมจะเผชิญกับอะไรบ้างหรือเปล่า เวลาเข้าไปข้างในแกเห็นชัดเลยเห็นนะนอกจากสัตว์ป่าสัตว์อะไรต่างๆแล้ว มันยังมีพวกอธิสมรกายอีกครับ ยังมีเหล่าวิญญาณอีก เหล่าสัมภเวสีอีก เหล่าลุกเทวดาอีก เหล่านาคเหล่าเดรัจฉานอะไรเยอะแยะที่เป็นโอปปาติกะก็มี <coughs> ที่เกิดมาจากครรภ์ก็มีจากไข่ก็มีที่เกิดเป็นตัวตนนั่น นี่พวกเรายังไม่เจอ หรืออาจจะเจอบางคนก็คือ กลางคืนมันจะมีดวงตาเป็นคู่ๆที่จ้องเรามาแบบเป็นร้อยเป็นพัน ถ้าเราไปคนเดียวถ้าเจออย่างนั้นเราจะทำยังไงครับ เราจะทำยังไง อยู่ไม่ได้ วิธีอยู่ได้ก็คือถ้าจะต้องตั้งมั่นในศีลที่บริสุทธิ์ ท่านต้องมีศีลที่พิสุทธิ์ศีลที่บริสุทธิ์และพร้อมจะตายไปกับศีลที่ท่านมีและท่านได้ตายแน่ เพราะความที่ท่านได้ตายแน่แหละและกล้าอย่าตายไม่ใช่ตายอย่างโง่ๆนะตายอย่างพินิจพิจารณาแล้วท่านจะต้องเผชิญ ท่านจะมีกำลังในการที่จะก้าวเข้าไปสู่ใน ป่าดงดิบ ที่ไม่มี อาวุธที่ไม่มีอะไรทั้งสิ้นท่านมีแต่ปัญญาของท่านที่จะตัวให้รอด ให้รอดจากใจหัวจิตหัวใจของท่าน ที่จะอยู่กับมันให้ได้ ปัญหาของอาหาร ข้าเคยชี้ถึงการกินใบไม้ใช่ไหม แต่ถ้ากินใบไม้อย่างโง่ๆตายไหมท่าน
ได้ครับ
ตายท่าน ใบไม้ทำให้ตายได้ แค่ท่านเจอเขาเรียกว่าตำแยช้าง ทางใต้เขาเรียกรังตังช้าง ท่านตายนะท่าน ใบไม้ ท่านจะปวดแสบปวดร้อนนะ 2-3 วันขนาดช้างโดนเข้าไปช้างยังร้องวิ่งกันป่าราบเลย ไอ้ต้นไม้ตัวนี้ มันเป็นพิษ โดนแล้วปวดแสบปวดร้อนข้าได้โดนถึงเข้าโรงพยาบาล แต่บางคนไม่แพ้แต่ไม่แพ้ก็เป็นผื่นท่าน เป็นผื่นยามองอะไรเอาไม่หายนะ มันเป็นใบไม้บางชนิดมันเป็นพิษ ใบไม้บางชนิดกินเข้าไปเนี่ยทุกอย่างกินได้ทั้งนั้นน่ะ มันก็เป็นพิษมันมีเอนไซม์ที่เป็นพิษต่อร่างกายท่าน ถ้าคิดว่าเดี๋ยวไปกินใบไม้อย่างอาจารย์อยู่เป็นกึ่งเดือนกินใบไม้ได้ข้ามีวิธีกินนะ เพราะงั้นท่านกินใบไม้ท่านอยู่ได้ไหม
ได้
อยู่ได้ ง่ายก็คือกินใบไผ่ท่าน ข้างในเนี่ยหญ้าไม่มี แต่ใบไผ่มี กินใบไผ่อย่างที่ช้างมันกินง่ายที่สุด มันมีใบไผ่ใหญ่ใบไผ่เล็กท่านกินไป แล้วต้นที่เป็นหญ้าต้นที่เป็นเขาเรียกว่าที่เป็นใบกระเพาะนั่นคล้ายๆอย่างนั้นไอ้ใบพวกนั้นก็กินได้ ต้นมันก็กินได้ที่เป็น เขาเรียกว่า แต่ที่เราเข้าไปที่ไม่เจอนะเขาเรียกว่าเหมือนกับ ว่านมหาภัยหรือว่านมหากาบหรือว่าพญาว่านอะไรพวกนั้นกินได้แต่กินเยอะก็ไม่ได้หัวของ ต้นปราบ เหมือนกับต้นขิงเราต้นแบบ ต้นขาใหญ่ๆมั้ง
ครับ
ใช่ไหม มันก็มีหัวของมันกินได้เหมือนกับแม่แมงลักเป็นก้อนๆหมีจะมากินคือมีวิธีอยู่ป่าก็ต้องเรียนรู้กับพรานป่าพรานป่าเขาจะรู้จัก ถ้าน้ำไม่มีเราขึ้นสูงๆไม่มีน้ำไม่เหมือนในหุบเราก็จะมันจะมีเห็ดชนิดหนึ่ง ลูกขนาดผลส้มอย่างเงี้ยสีน้ำตาลน้ำตาล ดูน่าเกลียดน่ากลัวแต่ว่าฉีกข้างในข้างในเป็นน้ำอันนี้เราก็ยังไม่เจอ ไอ้นั้นในการเรียนรู้ในการที่อยู่ชีวิต แต่ถ้าไปธุดงค์แล้ววิธีง่ายที่สุดเราไม่รู้ว่า ใบไม้อะไรที่เรากินได้ก็ต้องดูว่าใบไม้นั้นมีแมลงกัดกินหรือเปล่า ถ้ามี รอยร่องรอยของแมลงที่มันกัดกินนะกินได้ แต่อย่ากินเยอะ กิน4 ใบ 5 ใบเป็นพิษก็มีอีก เพราะงั้นการอยู่ในป่ามันยาก ง่ายกว่านั้น ก็คือกินใบไม้แห้งท่าน ใบไม้แห้งดีที่สุด <coughs> มันจะไม่มีเอนไซม์ต่อให้ใบไม้เป็นพิษ มันก็ไม่เป็นพิษต่อร่างเรา แต่ใบไม้แห้งปัญหาก็คือกินแล้วเมา บางชนิด กินแล้วเมา กินแล้วเมาอีก ถ้ามันเป็นพิษตั้งแต่โน้นเวลาเป็นแห้งกินแล้วเมาเมาก็มันแทนเหล้ามันก็มีเหมือนกันข้าเคยกินใบไม้แห้งใบพิษแล้วเมา ข้าเป็นอะไรเมา <coughs> มันการอยู่ในป่าเนี่ยอย่างผู้ธุดงค์เนี่ยมันอยู่ยาก ท่านเลยโดนท้าทายจากอธิสมากายท่านแน่ใช่ไหม
ครับ
แน่ก็ไม้ถึงเปลือกป่าก่อนเถอะ ท่านรู้สึกยังไงท่านโดนท้าทายท่านโดนท้าทายใช่ไหม
ครับ
เขาว่าไงล่ะ
แต่ว่า ก็ถ้าแน่ ก็ลองมาดู แล้วจะรู้ว่าตายตั้งแต่เปลือกป่าแล้ว
มันน่าท้าทายนะสำหรับนักรบถูกต้องไหม ถ้าแน่ก็ลองมาดู ไอ้แน่ๆอย่างนี้ตายแต่เปลือกปลาแล้ว คำท้าทายเนี่ยมันมีความหมายสำหรับนักรบมากเลยรู้ไหม เพราะงั้นไปเลยได้ไหมตายครับ ท่านว่าตายไหม
ตาย
ตาย นั่นโดนท้าทายจากอธิสมรกาย แล้วพวกท่านก็อยู่กับอธิสมรกายพวกท่านเป็นพระที่โชคดีมากๆเลยท่านรู้ไหม ที่ท่านได้คุยกับเหล่าลูกเทวดา เหล่าอธิสมรกาย พระอื่นไม่ได้คุยกันหรอกท่าน บวชมาแล้วก็ตายอย่างพระชั้นดี งั้นอธิสมกายที่ท่านได้คุยนะเขาก็เป็นพระเหมือนท่านนะเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถูกต้องไหม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตายอยู่ในป่านะท่าน ก็ยังเฝ้าป่าอยู่เลยท่าน อันนี้คือเรื่องจริงที่เราไปประสบพบผ่านมาว่าไหมได้ประสบพบผ่านมากับตา กับหู กับกายวิญญาณท่าน กับปากท่านกับลิ้นท่านชัดเจนกว่าที่จะอ่านในตำรา นั่นคือวิญญาณของพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระที่เต็มไปด้วยศีล แต่ยึดมั่นในศีล เป็นพระที่เต็มไปด้วยการปฏิบัติ อย่างยิ่งยวดอะเพราะเขาปฏิบัติจนตายใช่ไหมเขาบอกท่านอะ
ครับ
ตัวเขาปฏิบัติจนตายนะครับ เพราะเขามั่นคงในศีลมั่นคงในบัญญัติมั่นคงในคำของครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอด แต่ขาดการพิจารณา เวลาตายไปสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ไปกับท่านนะท่าน เพราะมันเป็นอัตตาท่านที่ท่านไปยึดเขาเรียกอุปทานนะท่าน มันเป็นอุปทาน อุปทานในศีล อุปทานในปฏิบัติ อุปทานในความบ้าคลั่งแห่งศาสนา ความเป็นศาสนา นั่นแหละคือผล คราวนี้เมื่อท่านไปเจอผลมันอย่างนั้นแล้วเนี่ย ท่านจะทำยังไงท่านนาที
ก็ต้อง
หาทาง
หาทางแก้ไขตัวเอง และลองพิจารณาตัวเองว่าเรามีโอกาสเป็นเช่นอย่างท่านผู้นั้นหรือไม่
เราโชคดีที่เราไปเจอ เหตุของมันที่เป็นผู้ปฏิบัติชอบ เหตุของมันที่เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมดี เป็นพระที่อยู่ในป่า เป็นผู้ ธุดงค์ เป็นผู้ที่ละจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แต่ยึดมั่นในการธุดงค์ ยึดมั่นใน การ ละจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ยึดมั่นในความดี ยึดมั่นในสำรวม ทำไมผลเป็นเช่นนั้นล่ะท่าน ยังอยู่ในป่าอยู่เลยท่าน ออกมาไม่ได้ ท่านเหล่านี้ มันก็เหมือนกับได้พบขุมทรัพย์ทางปัญญาท่าน พบขุมทรัพย์ทางปัญญา พบเพชรนิลจินดามหาศาลในทางปัญญา มันเป็นขุมทรัพย์ที่คนทั้งหลายเนี่ยต่างแสวงหา คือความพ้นทุกข์ ให้ข้าพูดอย่างเงี้ยมันย้อนแย้งกับที่ เราได้ยินได้ฟังมามากนะ เข้าใจไหม ปัญญาเหล่านี้ที่ท่านเหล่านี้อธิสมกายที่เป็นพระที่เป็นอะไรเนี่ย เข้าไปธุดงค์ เข้าไปอยู่ป่า ประพฤติตัวจนตายเพราะแจ้งแล้วแห่งธรรมนะ เขาแจ้งนะ เขาไม่รู้ว่าแจ้งไม่แจ้งแต่เขามั่นใจเขาแจ้งอะ
ครับ
นั่นแหละ เขามั่นใจว่าเขาแจ้งอะเขาประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ตั้งแต่ยุคของพระพุทธกัสสปะ ไม่ใช่ของพระพุทธสมโคดม เขาอยู่อย่างนั้นมาไม่รู้กี่ล้านปีมาแล้วท่านไม่รู้กี่อัตกัปมาแล้ว จนมาถึงยุคนี้มาเจอเราเนี่ย สิ่งที่เขาบอกว่าท่านก็คือเขาเป็น ลูกศิษย์ข้าแกว่า ข้าไม่มีลูกศิษย์โง่ๆอย่างนั้นนะเว้ย เพราะลูกศิษย์ข้าโง่กว่านั้นอีกเยอะ พอโง่มันเลยไปเกิดแล้วเกิดอีก แต่บ้านนั้นยังไม่เกิดเลย มันเป็นสังฆราชนะเว้ย ใช่ไหม คราวนี้เนี่ย เพราะความที่ยึดมั่นถือมั่น ในตัวในตนในปฏิบัติ และปฏิบัติจริงๆได้พบขุมทรัพย์แห่งปัญญา แต่เขาไม่รู้ว่า ขุมทรัพย์แห่งปัญญาทรัพย์สินเงินทองเปรียบของทรัพย์สินเนี่ย เขาเอามาใช้ท่านไม่ใช่เอามานั่งดู แต่เขายึดมั่นในการเอามานั่งดูและตายคาป่าไปเลย มันเป็นอุปทานนั่น ไม่ใช่อุปธิ คือเขาไม่ได้แจ้งถึงวิมุตติพูดง่ายๆแต่เอาอัตตาเข้าไปแจ้งถึงวิมุตติว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทุกอย่างมันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ เขาเรียกว่าเข้าถึงตถาตาด้วยอัตตาตน ไม่ได้เข้าถึงตถาตาด้วยวิมุตติญาณ มันคนละตัว เพราะความที่เขาไม่แจ้งถึงวิมุตติ แต่เขาไปแจ้งด้วยสมมุติ คือไปพิจารณาแล้วเห็นแจ้ง อ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ก็เลยอยู่ป่า ป่าพฤติปฏิบัติป่า นั่งตายในป่าไปเลยเขานั่งตาย
ครับ
นั่งสมาธิตายแม่งตายตรงไหนตายตรงที่ข้านอนนั่น
ตายตรงที่พระนั่ง เลี้ยง
ตอนที่พระนั่งเหรอ ตอนที่เยื้องข้านอนที่ว่าแกประชุมกันใช่ไหม
ครับ
ตายไม่ตรงนั้น ไม่กล้ามัน มาตายตรงที่ข้านั่งอะไร แต่เขามาก่อนเมื่อก่อนข้าก็อยู่ตรงนั้นสมัยก่อนนะ คราวนี้เนี่ยเพราะความหังการ ท่านเป็นพระที่สำรวมมากถูกต้องไหม
ครับ
เป็นพระที่มีข้อวัดปฏิบัติดีเยี่ยมและทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ เพราะความที่เขาเป็นพระนั่นแหละเขาเลยมาอบรมสั่งสอนท่าน เพราะท่านเป็นเจเนอเรชันรุ่นหลังๆที่เกณฑ์บอกว่าเขามาครอบงำเกณฑ์ใช่ไหม ครอบงำพระหรือเปล่าเงี้ยเขาไม่ได้ครอบงำแต่เขาหวังดีไม่อยากให้พวกท่านเป็นอย่างเขา แต่เขาเป็นพระดีแต่ท่านเป็นพระเหี้ย ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ แต่พระดีก็เป็นอย่างนั้นท่านเอาไหมล่ะ นั้นท่านเป็นพระเหี้ยดีกว่าเอาไหมล่ะหนักกว่าเขาแหละ ใช่ไหมพวก นั่นนะปัญหาของท่านนี้เนี่ย ที่ต้องมาเป็นวิญญาณเฝ้าป่าอยู่เนี่ย ก็เพราะยึดมั่นถือมั่นถือดี ในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้อง มันใช่ไอ้นั่นแหละเขาเรียกอัตตาธรรมมันเป็นอัตตาทั้งดุ้นท่าน ซึ่งมันมีกาดเกลื่อนในยุคปัจจุบันนี้ที่คิดว่าตัวเองรู้แล้วดีแล้วท่านจะต้องตายเป็นอย่างนั้นแหละ ท่านไม่ถึงหรอกมีมนุษย์ทั้งหลายที่นั่งอย่างนี้แหละที่บอกว่า ท่านถึง ท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านเป็นผู้ทรงคุณ เพราะเขาเอาอัตตาของเขาไปตัดสินท่านต่างหาก และท่านก็หลงไหลไปกับอัตตาของการตัดสินของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยกิเลส แต่ท่านเนี่ยที่ท่านสังฆราชเนี่ย ท่านเป็นพระประพฤติดีประพฤติชอบไปอยู่ในป่า และได้พบขุมทรัพย์ ทางปัญญา แต่เขาลืมไปว่าขุมทรัพย์ เมื่อเราเจอแล้วเนี่ย มันต้องเอามาใช้ท่านมันถึงจะเรียกว่าขุมทรัพย์ เอามาใช้ตัวเองเอามาใช้ผู้คนที่อยู่ในสังคม มันถึงจะเรียกว่าขุมทรัพย์ เมื่อท่านเจอแล้วท่านกอดมัน อยู่กับมันอยู่ในป่าขุมทรัพย์นั้นที่เป็นเพชรนิลจินดามันก็คืออะไรแค่กรวด แค่ก้อนดินก้อนหินเท่านั้นแหละ แต่ท่านไปยึดมั่น กรวดหินดินทรายนั้นเป็นขุมทรัพย์ ท่านไปยึดมั่นปัญญาที่ท่านรู้ว่าเป็นขุมทรัพย์และท่านกอดกับมัน เวลาตายไปธรรมชาติ มันไม่ได้รู้เรื่องกับขุมทรัพย์ที่ท่านรู้เรื่องหรอกเพราะขุมทรัพย์ที่ท่านรู้เรื่องหรือปัญญาญาณที่ท่านแจ้งโดยการพิจารณาของท่านมันเป็นอะไรอัตตาท่านไง มันเป็นอัตตาท่าน ไอ้เรื่องนี้ละเอียดเกินกว่าคนทั้งหลายจะเข้าใจแต่นี่ข้าพูดให้ฟังเขาเพราะว่าพวกท่านไปประสบพบมากับตาหูลิ้นจมูกกายใจท่านเนี่ย ใช่ไหม มันเป็นเรื่องซับซ้อน ท่านคนทั้งหลายตั้งคำถามแล้วเราจะอยู่ยังไงในเมื่อเราทำประพฤติปฏิบัติดีอยู่แล้วประพฤติปฏิบัติดีอ่ะมันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายท่านก็เก่งท่านเก่งเพราะว่าข้าเนี่ยสาธยายธรรมให้ท่านฟังท่านถึงได้เก่ง มันเป็นความรู้ท่าน มันเป็นแค่ หวานความรู้ มันไม่ได้รู้ความหวาน แล้วเราจะอยู่ยังไงให้รู้ความหวาน ท่านก็ต้องอยู่ในศีลสิกขา ท่านเป็นพระท่านต้องอยู่ในศีลสิกขา ท่านก็ทำอย่างที่ท่านทำนี่แหละ อย่างที่ท่านสังฆราชในป่า ทำถูกต้องแล้วแต่ท่านต้องอยู่ในศีลเขาก็อยู่ในศีล แต่กำลังศีลของท่านมันไม่มีกำลังพอที่จะสร้างบารมีให้เกิดอุปธิไง มันเลยกลายเป็นกำลังที่ทำให้เกิดแต่อุปทาน เป็นไง
มองห้างไกล
เข้าใจไหม มันเป็นอุปทานท่าน มันไม่เป็นอุปธิ มันไม่แจ้ง มันไม่สว่าง มันไม่ยืนยันได้ด้วยใจท่าน เพราะงั้นเนี่ยท่านก็ทำของท่านไปเถอะกำลังท่านได้แค่นี้ท่านเอาแค่นี้ และแค่นี้ก็คือท่านจะต้องอยู่ด้วยศีลด้วยอำนาจของศีลคอยศีลที่มันเป็นศีลธรรมดาศีลตลาดที่เราว่านี่แหละ มันก็เหมือนกับว่า ท่านเรียนเวทมนต์ เวทมนต์นั้นสามารถขับไล่ ภูตผีปีศาจอะไรได้อย่างเงี้ย ถูกต้องไหมฮะ จริงๆอ่ะเวทมนต์ที่ท่านเรียนเวทมนต์อะไรก็ได้ เวทมนต์ตลาดอะไรก็ได้ที่อยู่ในหนังสืออะไรก็ได้ มีผลทั้งนั้นแหละ แต่ผลจริงๆไม่ได้อยู่ตรงเวทมนต์ที่ท่านไปเชื่อมหรอกผลจริงๆอยู่ที่ใจท่านที่อาศัยเวทมนต์นั้นในการขับไล่ มันขับไล่ด้วยจิตใจท่านไม่ได้ขับไล่ด้วยเวทมนต์เข้าใจไหม ศีลก็เหมือนกัน ไม่ใช่ศีลที่ท่านไปยึดมั่นถือมั่นมันบริสุทธิ์ด้วยข้อศีล มันบริสุทธิ์ด้วยใจของท่าน และใจของท่านบริสุทธิ์ด้วยอะไรล่ะ ท่านก็ต้องบริสุทธิ์ด้วยข้อศีลที่ท่านประพฤติปฏิบัตินั่นแหละแต่ข้อศีลที่ท่านประพฤติปฏิบัติมันไม่ใช่ตัวทำให้ท่านบริสุทธิ์ ธรรมชาติไม่ยอมรับเพราะข้อศีลที่ท่านปฏิบัติมันเป็นอะไรไหม สมมุติที่ท่านสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ท่านบริสุทธิ์ด้วยอัตตาท่านท่านไม่บริสุทธิ์หรอกท่านก็จะตายแล้วอยู่อย่างท่านสังฆราชที่ในป่านั่นแหละท่าน สังฆราชตายด้วยสมาธินั่ง ตาย ไม่เห็นว่าไปเกิดเป็นพรหมเลยท่าน แล้วท่านสังฆราชบอกกับท่านยังไงนะที ตายแล้วไปไหน
ตายแล้วยังมีเรื่องของโลกวิญญาณอีกเยอะแยะครับ
ตายแล้วยังมีเรื่องของโลกวิญญาณเยอะแยะ
ครับ
และท่านก็ยังเป็นพระอยู่นั่นแหละ เพราะความที่ตัวเองเป็นพระนั่นแหละและหวังดีต่อลูกๆหลานๆน้องๆ ใช่ไหม
ครับ
เขาเลยมาอบรมท่านไงท่านถึงเป็นพระที่โชคดี เพราะเขาเป็นปู่ ใช่ไหม
ครับ
เราเรียกท่านว่าปู่ แต่ปู่ไม่รู้หรอก ต่อไปอ่ะปู่แหละเป็นลูกมึงอ่ะ เดี๋ยวข้าตายอีกปีสองปีนี่แล้ว เขาก็จะหม
รัวละ
ดวาระหมดวาทกรรมไปแล้วแล้วก็จะมาเกิด ตอนนั้นน่ะ ถ้าแกยังอยู่ แกเตะตูดไอ้นี่ได้ไหมมันมาเกิดใหม่แล้วมาเรียนรู้ธรรมหรือมาบวชเป็นเณรที่นี่อ่ะ แกเตะมันได้ไหม
ได้
มันปูนะเกะได้ไง มือเตะตูดปูอ่ะ เพราะงั้นแล้วความเป็นปู่ก็เป็นปู่แค่ตรงนั้นแหละ เขาไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าแกหรอกแกเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา เขายังไม่เป็นแม้แต่สปอร์หรือสเปิร์มหรืออสุจิที่มาเป็นผู้ที่จะขึ้นเลย แต่มึงก็เป็นตัวเป็นตนกันแล้ว แกยิ่งใหญ่กว่า นั้นเรานอบน้อมแล้วเขาได้ไหม
ได้
เรานอบน้อมเขาได้ด้วยความที่เขาอยู่อย่างยาวนานแต่ยาวนานของเขาเนี่ยมันเป็นความยาวนานด้วยชะตากรรมแต่ของแกชะตากรรมดีกว่าถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ย เรารับฟังเขาได้ เรารับฟังเขาได้ด้วยความนอบน้อมด้วยหัวใจเรา แต่ถ้าเรารู้แจ้งเขาก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเชื่อฟังเพราะเราหลุดพ้นจากชะตากรรมที่ยึดมั่นถือมั่นมาเป็นรูปเป็นร่างแต่เขายังไม่ยึดมั่นแต่เขายังไม่หลุดพ้นจากชะตากรรมที่เขายึดมั่นถือมั่นด้วยความดีที่เขามีมันความดีก็เป็นผลอย่างหนึ่งที่ทำให้ชะตากรรมของท่านติดอยู่กับที่ ความไม่ดีก็ทำให้ท่านติดอยู่กับที่เหมือนกันเพราะทั้งดีและไม่ดีเนี่ยมันเป็นสมมุติที่ท่านเข้าไปไม่ถึงและท่านจะอยู่ยังไงกับมัน ทำก็ผิดไม่ทำก็ผิดนี่แหละคือการหาทางออกแห่งความเป็นพุทธะ ท่านโชคดีที่ได้ไปพบไปเจอกับสิ่งเหล่านี้ ท่านโชคดี ที่ได้ รู้เห็นสิ่งเหล่านี้ นำมาย้อมใจท่าน เรามาย้อมยังไงก็ครูบาอาจารย์บอกให้ท่านรู้เลยว่าท่านอย่าเผยอว่าท่านเก่งหรือท่านรู้แล้วสิ่งที่ท่านรู้ท่านก็รู้ด้วยอัตตาท่านนั่นแหละ พอรู้ด้วยอัตตาท่านท่านคิดว่าอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ฉันรู้แล้วนี่ทุกอย่างเป็นสมมุติอย่างที่พวกเรารู้กันเห็นไหม
ครับ
ถ้าแกคิดว่ารู้อย่างนั้นเอาตัวรอดไหม
ไม่รอด
ไม่รอดหรอกมีละเอียดกว่านั้นเยอะท่าน เยอะ ท่านรู้แค่เสี้ยวเดียว รู้จากครูบาอาจารย์และไปวิเคราะห์ด้วยตรรกะท่าน ไอ้โน่นเขาประพฤติปฏิบัติยึดมั่นสำรวมเฝ้าระวังยังกลายเป็นวิญญาณอยู่ที่นั่นเลย และท่านทั้งหลายที่คิดอย่างนี้อย่างไอ้แสงคิดว่ามันรู้หมดแล้วจะเหลือเหรอ
ไม่รอด
ไม่รอด ไม่รอด แต่เมื่อเรามาบวชอย่างเงี้ยสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้ก็คือ เราอยู่ในข้อศีลสิกขา สำรวมกายวาจาใจของเราไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่ใช่ยึดมั่นศีลสิกขาจนเอาไปทำร้ายทำลายผู้อื่นว่าผู้อื่นเนี่ยเลวเพราะเหตุแห่งอัตตาแห่งศีลท่านที่ท่านยึดมั่นถือมั่น ตรงนี้ต่างหาก ท่านพึงอยู่ไปเถอะ จนกระทั่งท่านอยู่ไปแล้วเหตุปัจจัยทำให้อุปธิท่านเกิดเข้าไปสู่วิมุตติญาณทางเจโตก็ดีทางปัญญาก็ดี ที่เกิดญาณขึ้นมา กลายเป็นวิมุตติ นั่นแหละ ท่านพึงอิสระ เพราะว่าจิตท่านน่ะสว่างไสวแล้วญาณเกิดขึ้นแล้ว เห็นแล้วแต่ไม่ใช่ตัวเองเป็นนะ มันเป็นด้วยจิตของท่านที่มันสว่าง เมื่อท่านละจากอัตภาพนี้จิตของท่านไปสู่แสงสว่างที่เราก็ไม่รู้ แต่ตัวท่านก็คือมึงก็เป็นพระเหี้ยๆเหมือนเดิมในช่วงเวลาที่มึงอยู่แหละตามสันดานมึงต่างหาก
ครับ
มึงกับจิตคนละตัวกันละ ขอโทษทีที่พูดมึงกูที่พูดหยาบ ต้องคุณนะครับ
ครับ
แต่กูก็กูอีกแหละข้าก็ข้าอีกแหละแม่งนี่มันสันดาน จิตกับตัวเราคนละตัวกันท่าน ถ้าเราเข้าใจมันคนละตัวท่านถึงจะมีอิสระจากจิต แต่ท่านยังเป็นเจ้าของจิต จิตท่านบรรลุท่านสว่างเพราะท่านป้อนให้มันสว่าง แต่ท่านจะไปเป็นเจ้าของอาการสว่างด้วยฉันรู้แล้วฉันเข้าใจแล้วฉันแจ้งแล้วนะ ไม่ได้ละ เวลาตายไปท่านก็ตายตรงนี้แกมีแค่ชาติเดียวแค่นี้แหละที่มีสิทธิ์ไปเป็นเจ้าของมันนะ ทั้งที่แกเป็นเจ้าของมันไม่ได้ แต่ถ้าแกรู้ได้ว่า มันเกิดแล้วสว่างแล้วแจ้งแล้ว อย่างนี้แกถึงอิสระจากจิตและแกจะไม่ได้เป็นเจ้าของจิต แกจะทำอะไรก็ได้ แกจะอยู่เหนือศีล อยู่เหนือบัญญัติอยู่เหนือสมมุติ เพราะแกเป็นแค่สัตว์ตัวหนึ่งที่ไม่แตกต่างกับสัตว์ตัวอื่นแต่จิตแกสว่างไสวแล้ว แกจะได้ไม่ต้องเป็นพระอรหันต์ไม่ได้เป็นพระผู้ทรงคุณ ไม่ได้เป็นผู้รู้คุณรู้นั่นรู้นี่หรือว่าสำรวมนั่นสำรวมนี่ไม่งั้นแกจะกลายเป็นท่านสังฆราชที่อยู่ในป่าที่สั่งสอนพวกแกแหละ พอใจไหม ทำวันนี้คนอื่นเขาไม่รู้กันหรอก แต่พวกท่านรู้ท่านว่า
ใช่
นั่นงั้นข้าขอสาธุคุณแค่นี้แล้วกันแล้วค่อยคุยกัน อิทังบุญญาพลังผลบุญใดท่านทั้งหลายร่วมกระทำบำเพ็ญแล้วในคราวครั้งนี้ ขอผลบุญนี้เป็นวลาปัจจัยท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใดได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศสันตุ ขอเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติ เกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสวนสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกภพทุกชาติไม่เกิดไม่คลายจนกว่าสัตว์เข้าสู่นิพพานสาธุสาธุคุณสุขคุณสุข
นี่ครับ
คืออย่างนิดเดียว
ปิดเองไหมครับ
จริงๆนะ
ป้าไปปิด
แต่ป้าเอาไป ทำโมเดลว่ามันจะมีอะไร ให้มันขึ้นให้ชัดเจนก่อน